สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ได้กุ้งดองซีอิ้วเสียบไม้กับแซลมอนเสียบไม้แช่น้ำปลาร้าเด้อค่ะเด้อแล้วก็มีส้มผักแกล้มนำค่ะ
อืม
<laughs> มาเด้อค่ะบัดนี้
มาครับพี่พริกหวานใหญ่ๆเลย
แซ่บๆนำกัน น้ำยำปลาแดก
อืม
ฉ่ำๆ
เหมือนกันนะ จะเอาแซลมอนก่อนติโอ้ <laughs>
เฮ้ น้ำลายแตก อืม
อ
แซ่บื
ม อืม
เจอปลาแดกดวงเข้าไป
อืม
อืม มีผักดอง ครับ
อืม น้ำจิ้มสุดๆเลย ครับ
นี่ค่ะ แซลมอนลูกเต๋าหั่นเต๋า แซลมอนมันมัน
มันนัวดีเนาะ
อืม
เบิ่งแซลมอนน่ะ อื
อืม
ม
ห่อสาหร่ายแซ่บ
แซ่บแซ่บ
อืม บ่ได้เอาช้อนมาให้เพิ่นซดน้ำ ลืมค่ะ
หนาวเนื้อ เป็นไง
แซลมอน
แซลมอน
ขม
ผมอ่ะ ดมกันนะ
เปลือกไหมคะ
โอ้
หยาบพร้อม
อื
<laughs>
ม <laughs>
อืม
บ่ขมเลยอ่ะ แต่มันเปรี้ยวกว่าบักหนาวไง อ่า <laughs> ตาหวานเลย <laughs> มันเบิดคำ
อืม
เสียดายมัน
พี่นะ ป๊าด <laughs>
อืม ส้มแท้พี่น้อง <laughs> อืม
แซ่บแซ่บ หูลงแบบ
อืม
กุ้งดองกับช่ำมากค่ะตัวใหญ่หมดเลย
เนาะ
อืม โอ้ย
คำเดียวปะเนี่ย
หืม
<laughs>
เต็มปากเลยอ่ะ อืมมันช่ำอีหลีเด้
เนาะ ทำนะครับ ปลาแดกกันหัวใส่พอดีเลย
อืม มันเป็นใส่มาเบิดเด้
ยันบ่เบิด <laughs>
ถาดมันหน่อยมื้อเนี่ย
อืม
อืม ถาดมันเล็ก มันหล่นถาด มันค่ะแซลมอนบ่คาวเด้ เหียปากเหียสะเหียไส้อ่ะ
ตัวนี้เนี่ยเลย
ฮะ
กุ้ง ตัวนี้ไง
สองสามไม้เนี่ยเครื่องโลเด้อค่ะกุ้งตัวใหญ่ น้ำยำเขาก็ปรุงคือจั่งน้ำส้มตำล่ะค่ะ ปรุงแล้วก็ไปปั่น เธอก็สิเลิศจั่งซี้เลยเนี่ย
อืม
สุดยอดเลย ข้าวน้ำข้าวเนื้อดี
อืม
สองค่ะ
อืม ฉ่ำๆเลย เนี่ย อืม
แซ่บ
อืม
ดองก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายนะคะ ดองซีอิ๊วอะ น้ำเปล่าแล้วก็ ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว น้ำตาล น้ำปลา ส่ำนั้นล่ะค่ะ ผู้ใดอยากใส่ชูรสก็ ก็ใส่ได้คือกัน น้ำดองอะ อืม ดองหนึ่งไว้หนึ่งคืนมันก็สิสีฉ่ำๆแบบนี้แหละค่ะ บอกอีกบ่บักนาว
อืม เอาแล้วคำสุดท้าย อืม บ่ <laughs> ต้องใส่น้ำอันนี้หลายๆมันจั่งสิบ่เปรี้ยว นะ เสียดายช้อนเนาะ
หึ
ลืมลืมช้อนมาลืมเอาช้อนมานำ
ไม่ใช่จอง
<laughs> ใหญ่โพด
จองเอามาสวดกับสีไงพวก ทับพี่อะ
อืม จะเปลืองกับบ่คมเพราะว่าหนาว นี่เด้อ
น้ายัง
มันมัน หนาว
น้าบ้านเฮามา
เออหนาวบ้านเรานะ แต่น้ำมันหลายจัง
ลูกละสิบบาท
เนี่ยเดี๋ยวมันนะ
<laughs>
อืม ไหนว่าพริกหวานเนี่ยไปปลูกมันสิขึ้นบ่ฮึ
บ่น่าขึ้นมั้งมันบ่แก่บ่
อากาศบ่ได้ติ บ่แก่เนาะจั่งใดวะ
ปลูกได้อยู่ที่บ้านเฮา
อืม ขึ้นอยู่กับอากาศนำเนาะ
ทางเหนือปลูกปลูกขึ้นมั้งเนี่ย
เนาะ แล้วบ้านเรา ร้อนนี่ครับ ขึ้นดอก แต่มันแซ่บจัง อื้อ พอไอ้เฟรมมัก
แซ่บหยัง
มันฉ่ำนี่ก็แซ่บอันบักพริกหวานก็แซ่บ
อืม ตะกี้
ตะกี้ก็บ่เคยกินบ่กล้ากินนะย้านมันนะอันนี้ย้านมันเผ็ดเนาะ มันนี่โอ้
เอาเด้อเนี่ย
อืม
โอ้ยแซ่บ มัน กินกับสาหร่ายสุดๆเลย
เบิดมันเนี่ยเกลี้ยงเลยขายดี
แซ่บ แซลมอน นี่แหละค่ะคิดอยากอีหลีซื้อมากินมันก็สิแซ่บบัด ส้มผักนี่ก็มักคัก
<laughs> ของมักตินี่ของมัก <laughs> เอาบัดเนี้ยครับมื้อนี้ก็
กินมาเบิดอยู่
ทันเบิดอยู่บ่ <laughs>
เอาปีรถ
ฟังเดี๋ยวก็ขึ้นตัวนะ
ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะ
ถ้าผู้ใดคลิปนี้ อืม มื้อนี้ก็เบิดแล้ว
มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้พบกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ